สวัสดีค่ะ นักเรียนสวัสดีวันนี้นะคะอ่าวันนี้วิชาการงานนะคะครูกวางจะมา คุยกับนักเรียนนะคะ แล้วก็มาเรียนใน เอ่อเรื่องของการจัดกระเป๋านักเรียนนะคะ หรือการจัดอุปกรณ์การเรียนของนักเรียนเองนะคะ ในวันนี้นะคะ เป็นการช่วยเหลือตัวเองนะคะ ช่วยเหลือตัวเองก็คือให้นักเรียนเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้โดยที่ผู้ปกครองไม่ต้องไป ทำเองให้นักเรียนนะ ไม่ต้องไปทำให้นักเรียนนะ ก็จะได้เวลาตอนนี้นักเรียนอยู่ป หนึ่งแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็ได้ช่วยเหลือตัวเอง สามารถดูแลตัวเองได้นะ โอเค วันนี้นะคะ มา เรามาเรียนกัน นักเรียนคิดว่าอุปกรณ์การเรียนของนักเรียนมีอะไรบ้างเอ่ยอ่า นี่ครูกวางขึ้นให้มีดินสอ ไม้บรรทัด ยางลบ อ่า สมุดใช่ไหมคะ หนังสือนะคะ กรรไกร กรรไกรก็เป็นนะ แต่ว่ามันเป็นอุปกรณ์เสริมเฉยๆนะ เออ แล้วก็พวกกาวอะไรพวกนี้ อ่ะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ อุปกรณ์การเรียน เช่น อืม ลิปควิก อันนี้ก็เป็นของพี่ พี่คนโตๆเนาะ เป็นลิปควิกนะคะ ลิปควิกที่ลบความผิดนะนะลูกนะ แล้วก็ปากกาใช่ไหมคะ เออ อะไรพวกนี้ แล้วก็สีใช่ไหมคะ สีต่างๆ สีไม้ สีเทียน สีชอล์ก สีน้ำ อะไรพวกนี้ก็เป็นอุปกรณ์การเรียนเหมือนกันนะ เออ นักเรียน อ่ะ วันนี้นะคะ อืม เราจะมาพูดกันในเรื่องของ อ่า การจัดอุปกรณ์การเรียนก่อนนะคะ การจัดอุปกรณ์การเรียนนักเรียนมีวิธีการจัดอย่างไร ครูกวางจะมีอยู่สาม สามเรื่องก็คือ การจัดหนังสือ การจัดเก็บหนังสือ การจัดเก็บสมุดนะคะ การจัดเก็บเครื่องเขียนต่างๆนะคะ นักเรียนมาดูอันแรก การจัดเก็บหนังสือนะคะ นักเรียนจะต้องจัดเก็บแบบนี้นะคะ ก็คือหาที่จัดหนังสือนะคะ หาที่จัดเก็บหนังสือเช่นตู้ใช่ไหมคะ กล่องนะคะ หรือ เอ่อ สิ่งที่ทำให้นักเรียนเนี่ยจัดเก็บได้เป็นระเบียบ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ตู้หนังสือเห็นไหมคะ นักเรียน มันจะมีตู้หนังสืออยู่ นี่ นี่คือตู้หนังสือนะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ อันนี้นะเป็นตู้หนังสือ แล้วก็ นักเรียนก็เอามาจัดเก็บให้มันเรียบร้อยนะคะ อ่ะ จัดให้มันเรียบร้อยยังไง อ่ะ มาดูการจัดเก็บหนังสืออย่างแรกเลยก็ต้องแยกประเภทก่อนนะคะ แยกประเภทยังไงคะ ก็คือเป็นหนังสือ อ่า อาจจะเป็นหนังสือ ประเภทที่ เอ่อ หนังสือเรียนหรือหนังสืออ่านเล่น หรือว่าหนังสือ อ่า การ์ตูนอะไรอย่างนี้นะคะ นักเรียนต้องแยกหนังสือออกให้ได้ก่อนนะว่ามันเป็นหนังสือประเภทไหนนะคะ พอแยกได้แล้วเนี่ย นักเรียนก็เอามา จัดนะคะ โดยเรียงหนังสือตามประเภทนะคะ ตามประเภทก็เริ่มจากสมมุติว่าใครมีหนังสือที่เป็นหนังสือเรียนเนี้ยนักเรียนก็เอาไว้อีกชั้นหนึ่งถูกไหมคะอ่าหนังสือเอาไว้อ่านเล่นเอาไว้อีกชั้นหนึ่งอ่าหนังสือเอ่อ หนังสืออะไรอะ หนังสือที่หนูหนูไม่ค่อยได้เอามาใช้หนูก็เอาไว้อีกชั้นหนึ่งแต่หนูไม่อยากทิ้งอะไรเงี้ยหนูเอาไว้อีกชั้นหนึ่งก็เป็นการแยกประเภทของหนังสือที่หนูจำเป็นต้องใช้อะไรอย่างนี้หรือเอาที่หนูเก็บไว้ในตู้อะไรอย่างเงี้ยเป็นการแยกประเภทก่อนแล้วก็มาเรียงหนังสือตามประเภทนะคะอย่างสมมติว่าถ้าสมมติว่าอีกชั้นเนี้ย ชั้นแรกเนี่ยสมมติชั้นแรกตรงนี้นะคะ ชั้นแรกเนี่ยนักเรียนอยากได้เป็นชั้นของหนังสือเรียนของนักเรียนทั้งหมด เอาเป็นชั้นเดียวเลยนักเรียนก็แยกเป็นภาษาไทยมีหนังสืออยู่สองเล่มนักเรียนก็เอาภาษาไทยอยู่คู่กันจัดให้มันอยู่คู่กันนะคะ แล้วนักเรียนก็ต้องจัดตามขนาดด้วยนะคะขนาดใหญ่ให้อยู่ส่วนขนาดใหญ่สังเกตไหมคะเด็กผู้หญิงคนนี้ขนาดใหญ่ให้อยู่ส่วนขนาดใหญ่ขนาดเล็กให้อยู่ส่วนขนาดเล็กให้จัดให้มันเป็นแยกเป็นเป็นสัดเป็นส่วนเป็นหมวดเป็นหมู่นะคะอ่ามันก็จะดูแล้วเป็นระเบียบมากขึ้นนักเรียนสามารถทำเองได้ไหมเอ่ยอ่านักเรียนก็ต้องทำได้นะคะเก่งมากนะอ่าเดี๋ยวนักเรียนต้องลองไปทำดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอันนี้ให้เราเรียนดูก่อนนะอ่ะการจัดเก็บเครื่องเขียนนะคะนักเรียนการจัดเก็บสมุดอ๋อเมื่อกี้มันลืมอันนึงก็คือหนังสือก็คือสมุดนี่แหละค่ะการจัดเก็บสมุดก็จะคล้ายๆกันนะคะจัดให้เป็นหมวดหมู่ เล่มไหนที่เป็นวิชาเดียวกันนะคะอย่างสมมติว่าภาษาไทยหนูมีสองเล่มเป็นภาษาไทยเพิ่มเติมกับภาษาภาษาไทยพื้นพื้นฐานหนูก็จัดให้มันอยู่ใน หมวดหมู่เดียวกันนะอย่าไปแยกกันไม่งั้นมันจะหายากนะคะดังนั้นก็จัดให้มันอยู่คู่กันอ่ะต่อไปจ้าการจัดเครื่องเขียนนะคะนักเรียนมีโต๊ะทำงานใช่ไหมคะเมื่อกี้มีมีเห็นเด็กผู้ชายที่เขามีโต๊ะทำงานเขากำลังจัดหนังสืออยู่ใช่ไหม มีโต๊ะเอ่อเขียนหนังสือหรือโต๊ะทำงานเนี่ยหรือของของบ้านเราของพ่อของแม่เราหรือของของเราเองก็ตามนะ นักเรียนมีเครื่องอุปกรณ์เครื่องเขียนเนี่ยนักเรียนก็ไม่ใช่เอาไปวางไว้มั่วตัวไปหมดเลยอย่างนั้นไม่ได้อ่าก็เอามาใส่แก้วให้เรียบร้อยนะคะเอามาใส่แก้วให้เรียบร้อยถ้ามีภาชนะเอามาใส่ก็ใส่ให้เรียบร้อยเราอาจจะประยุกต์ใช้ก็ได้นะแก้วน้ำอะไรอย่างนี้นะ หรือถ้าใครบอกว่าหนูไม่มีหนูไม่อยากหนูไม่มีแก้วน้ำแต่ที่บ้านหนูเขาใส่กระเป๋าก็ได้นะคะกระเป๋าเครื่องเขียนเห็นไหมคะ อ่าเป็นกระเป๋าเครื่องเขียนนะก็เอามาใส่ให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นดินสอยางลบปากกาหรือเอ่อลิปสติกหรือ เอ่อพวก กรรไกรคัตเตอร์อะไรต่างๆที่เป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนก็ใส่เข้าไปด้วยกันได้อย่างนั้นได้นะคะ อ่ะโอเค ส่วนไปเป็นเกี่ยวกับสีนะคะ นักเรียนนักเรียนมีสีไม้ของเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ เวลาที่นักเรียนใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นักเรียนก็ต้องเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย ถ้านักเรียนบอกว่าโอ้กล่องหนูมันขาดแล้วค่ะครู หนูทำยังไงได้เอ่ย ถ้ากล่องขาดแล้วนักเรียนก็หาพวกกระเป๋า หรือภาชนะที่สามารถใส่สีไว้ต่างหากนะคะ อย่าไปเอาดินสอหรือปากกาไปใส่รวมนะ เพราะว่าสีมันมีหลายแท่ง พอมีหลายแท่งเนี่ยเวลามันรวมกันเวลาจะหาสีใช้เนี่ยมันยากนะคะ จะหาดินสอไปใช้ไปไปหาดินสอมันอยู่รวมกับสีเนี่ยมันก็ มันก็ดูมันไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่เนาะอ่าดังนั้นนักเรียนก็หาอุปภาชนะมามาใส่ถ้าหาก เอ่อกล่องสีของนักเรียนเนี่ยมันขาดหรือมันชำรุดไปแล้วเนี่ยนักเรียนไม่มีที่ใส่ก็หาพวกกระเป๋าอะไรเงี้ยกระเป๋า กระเป๋าดินสอเงี้ยมาใส่แทนนะก็อย่างนั้นก็ได้นะมันจะได้ดูเป็นระเบียบเวลานักเรียนจะหาใช้เนี่ยมันก็ง่ายถ้านักเรียนเอาไปวางไว้มั่วตัวบางทีมันก็หายสีมันก็ไม่ครบใช่ไหมคะเออมันก็ไม่ครบหนูซื้อมาสิบสองสีมันเหลือสิบเอ็ดสีเนี่ยหนูอยากได้สีอยากได้สีน้ำเงินอย่างเงี้ยแต่มันไม่มีสีน้ำเงินเงี้ยหนูก็ต้องไปยืมคนอื่นเขาก็ต้องลำบากอีกมันมีหลายอย่างเนาะอ่ะโอเค ทำไมต้องจัดอุปกรณ์การเรียนอ่าทำไมต้องจัดอุปกรณ์การเรียนและกระเป๋าหนังสือทำไมคะเพราะว่าการจัด กระเป๋านักเรียนหรืออุปกรณ์การเรียนเนี่ยนะเพื่อที่อะไรเอ่ยจัดกระเป๋านักเรียนก็คือการจัดหนังจัดสมุดจัดหนังสือจัดอุปกรณ์การเรียนให้ตรงตามตารางเรียนในแต่ละวันนะคะ การจัดกระเป๋านักเรียนของนักเรียนเนี่ย เวลาที่นักเรียนมาโรงเรียนนะมันก็จะมีเด็กนักเรียนบางคนที่ครูกวางเคยเจอนะก็คือโหเอามาทุกวิชาเลยหนูเรียนแปดวิชาเด็กอ่าเด็กห้องธรรมดาจะเรียนแปดวิชาใช่ไหมคะมีภาษาไทยคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษการงานศิลปะคอมพิวเตอร์ เอ่อพละศึกษา การงานอาชีพนะทั้งหมดแปด แปด แปดวิชาเอามาทุกวิชาเลยวันนี้ไม่ได้เรียนหนูก็เอามานะแบบนั้นก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้านักเรียนไม่จัดตามตารางเรียนเนี่ยมันก็จะทำให้เอ่อกระเป๋านักเรียนเนี่ยมันหนักเกินไปพอมันหนักเกินไปเนี่ย แล้วมันก็ทำให้ ไม่สะดวกในการเอ่อ ไม่ไม่สะดวกในในการหยิบ ใช้งานด้วยนะคะอ่าไม่สะดวกในการหยิบใช้งานด้วย อ่ะมาดูวิธีการจัด กระเป๋านักเรียนนะคะวิธีการจัดกระเป๋านักเรียน นักเรียนการจัดกระเป๋าของนักเรียนนะคะนักเรียนต้องจัดหนังสือตาม ตารางเรียนอย่างสมมุติว่าวันนี้นะคะวันนี้วันจันทร์อ่าวันนี้วันจันทร์วันจันทร์หนูเรียนอะไรบ้างหนูก็ไปดูตารางเรียนคุณครูเขาจะมีตารางเรียนให้นักเรียนอยู่แล้วนักเรียนก็ดูแค่วันนี้นักเรียนเรียนอะไรไม่ต้องเอามาทุกวิชานะคะลูกเอาเฉพาะวันนั้นหนูมีวิชานี้หนูต้องเรียนอะไรทั้งสมุดทั้งหนังสือทั้งแบบฝึกหัดนะคะทั้งใบงานนักเรียนก็เอามาเลยนะเอามาเลยเอามาก็คือหมายถึงไม่ต้องเอามาหมดนะคะอ่าไม่ต้องเอามาหมด เอามาแค่วันวันนั้นอะเรียนวิชาอะไร สมมุติว่าในตารางนี้มันมีสองวิชา มีวิชาภาษาไทยวันจันทร์อันนี้วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ Monday วันจันทร์นะ ในวันจันทร์เนี่ยมีแค่สองวิชา อ่า บางบางครูบางคนบอกว่าอ่ามีวิชาโฮมรูมด้วย สมุดโฮมรูมก็เอามาเออแล้วบางคนบอกว่า บางคนบอกว่าอ่ะ ไม่มีโฮมรูมเพราะว่าครูเขาไม่ได้ให้ทำอะไรเขาแค่คุยหน้าชั้นเรียนเฉยๆก็ไม่ไม่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ อย่างสมมติว่าวิชาหลักๆเลยหนูเรียนเก้าโมงถึงสิบโมงเนี่ยเป็นวิชาภาษาไทยกับวิชาวิทยาศาสตร์ หนูก็เอามาแค่สองวิชาในวันนั้น หนูดูตารางเรียนก่อนนะคะ ตารางเรียนหนูว่าหนูจะมีตารางเรียนของหนูนะคะ หนูก็ดูก่อนว่าตารางเรียนของหนูเนี่ย มีวิชาอะไรบ้างในวันนั้นนะคะ ก็เอามาแค่นั้นไม่ต้องเอามาหมดทุกวิชาแปดวิชาเอามารวดเลย อย่างอย่างสมมติว่าห้อง เอ็ม อี พี เงี้ยอ่ามีมีวิชาของ teacher ด้วยเป็นวิชา Science วิชา Math อะไรพวกนี้นะ หนูก็โอ้โหหอบมาหมดเลยทุกวิชาเลยอย่างนั้นก็ทำให้นักเรียนเนี่ยหนัก ใช่ไหมคะ แบกกระเป๋ามาโรงเรียนได้หนัก หนักไม่พอแถมทำให้กระดูกสันหลังนักเรียนเนี่ยมันมันงอแบบเขาเรียกอะไรกลายเป็นคนเสียบุคลิกก็คือเป็นคนหลังค่อม เวลานักเรียนโตขึ้นนะนั่งก็จะหลังค่อม เพราะว่าเรากระเป๋า แล้วก็อาจจะทำให้กระดูกเนี่ยเคลื่อนได้ด้วยนะ ก็ไม่ดีเลยนะคะ ไม่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่อุปกรณ์การเรียนนักเรียนต้องเอามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีหรือดินสอยางลบ แล้วก็กระเป๋าดินสออะไรพวกนี้นักเรียนต้องเอามาทุกวันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ทุกวัน อะไรที่ใช้ทุกวันก็เอามา อันไหนที่ไม่ได้ใช้ทุกวันก็เอาไว้ที่บ้านนะคะ ไม่ต้องเอามา อ่ะโอเค ไปดูต่อนะคะ การจัดเอ่อ เอ่อเครื่องเขียนนะคะ อย่างที่ครูบอกไป การจัดเครื่องเขียนนักเรียนก็เห็นไหมคะ ในที่นี้คือของมีคมของแหลม เช่นกรรไกรวงเวียนอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ กล่องดินสอนะคะ และกระเป๋าดินและกระเป๋าดินสอเนี่ยต้องใส่ใส่ลงไปให้เอาดินสออุปกรณ์การเรียนต่างๆเนี่ยใส่ลงไปในกระเป๋าดินสอให้เรียบร้อย เออ เห็นไหมคะ สังเกตได้ อันเนี้ยเขาจะมี เป็นจัดเป็นหมวดหมู่แล้วมันสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ ใช้ใช้งานได้ง่ายขึ้น เวลานักเรียนจะหยิบจับอ๋อหนูหยิบกระเป๋าอันนี้ออกมาปุ๊บหนูก็หยิบใช้ได้เลยนะคะ โดยที่นักเรียนไม่ต้องไปมัวแต่หาในกระเป๋าหนังสือเรียนของนักเรียนเองโอ้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้หนูหาดินสอไม่เจอวุ่นวายกันไปหมดเลยนะอ่ะต่อไปจ้า การทำความสะอาดนะคะ นักเรียนมีกระเป๋านักเรียนนักเรียนก็ต้องสามารถทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนตัวเองได้นะคะ สมมุติว่าอ๋อมันเป็นเลอะอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย นักเรียน เอ่อ นักเรียนต้องทำความสะอาดโดยห้ามมีพวกเศษขยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ในกระเป๋า ถ้าอะไรที่มันเป็นเศษขยะนักเรียนก็ต้องเอาออกนะคะ เป็นเศษขยะนักเรียนก็ต้องเอาออก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนักเรียนก็ใช้ผ้าชุบ น้ำเนี่ยให้มันหมาดๆก็คือไม่ได้เอาไป ไปเปียกแบบโชกน้ำหยดติ๋งๆเงี้ยไม่ใช่นะคะ ก็คือเอาผ้าไปชุบน้ำแล้วน้ำมันไม่หยดเนี่ย นักเรียนก็เอามาเช็ดกระเป๋านะคะ เออเอามาเช็ดกระเป๋าแบบนี้เห็นไหมคะเอออันนี้อันนี้เป็นกระเป๋ากระเป๋าธรรมดาไม่ใช่กระเป๋านักเรียนนะคะอ่ะ ก็เอามาเช็ดแบบนี้นะคะ เป็นอ่า ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าผ้าหรือกระเป๋าหนังนะคะ ก็ชุบน้ำเช็ดประมาณนี้ มันก็จะคราบสิ่งสกปรกอะไรมันจะออกพวกคราบต่างๆอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันเอาไม่ออกจริงๆนะคะ นักเรียนก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ซักเลยนะคะ ซักให้สะอาดแล้วก็เอาให้ผู้ปกครองไปผึ่งแดดให้แห้ง แล้วนักเรียนก็ค่อยเอามาใช้ หรือในกรณีที่นักเรียนไปตากฝนมา กระเป๋านักเรียนเปียกโอ้นักเรียนตากฝนมากระเป๋านักเรียนเปียก นักเรียนควรเอาหนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียนต่างๆ ทุกอย่างนะคะ ออกจากกระเป๋าก่อนแล้วผึ่งให้แห้ง ผึ่งลมให้แห้งก่อนหรือผึ่งแดดให้แห้งก่อนแล้วนักเรียนค่อยเอามาใช้ หรือถ้าใครบอกว่าโอ้วันนี้ฝนตกไดร์เป่าผมลูกนะไดร์เป่าผมเป่าให้แห้งก่อนนะคะ นักเรียนค่อยเอามาใช้นะไม่งั้นหนังสือเรียนนะคะหรือแบบฝึกหัดหรือสมุดนักเรียนเนี่ยอาจจะขึ้นราได้ถ้านักเรียนไม่เอามาผึ่งแดดผึ่งให้แห้งหรือทำกระเป๋าให้แห้งนะคะ เอออ่ะโอเคบทสรุปของวันนี้ก็คือ สิ่งที่ครูกวางที่ให้นักเรียนเนี่ยจัดอุปกรณ์การเรียนและกระเป๋านักเรียนนะคะ เพื่ออะไรคะเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยฝึกระเบียบวินัยให้กับตัวเองในการ ช่วยเหลือตัวเองนะคะแล้วก็ช่วย ผู้ปกครองด้วยนะคะอาจจะช่วยช่วยลดภาระผู้ปกครองด้วย จัดกระเป๋าจัดโต๊ะหนังสือจัดโต๊ะอะไรนะ โต๊ะเขียนหนังสือของนักเรียนเองนะคะโดยที่ไม่ต้องให้ผู้ปกครองมาทำให้นะคะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่นักเรียนสามารถทำเองได้นะคะช่วยเหลือตัวเองได้อีกอันนึงก็คืออุปกรณ์การเรียนที่นักเรียนได้ใช้เนี่ยได้ได้เก็บ เก็บไว้ในกระเป๋าต่างๆหรือเก็บไว้ในภาชนะที่ จัดเป็นหมวดหมู่เนี่ยมันก็จะทำให้อุปกรณ์นั้นน่ะสามารถใช้ได้นานอย่างเช่นดินสอยางลบสีอะไรพวกนี้นะคะหรือไม้บรรทัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่ไม่ไม่หักไม่แตกมันก็จะสามารถใช้ได้นานขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปเปลืองเงินผู้ปกครองไปไปซื้อบ่อยๆด้วยนะคะครูเห็นประจำเลยนะอยู่โรงเรียนจะมีแบบว่าเด็กนักเรียนมาซื้อวันนี้มาซื้อยางลบพรุ่งนี้มาซื้อยางลบอีกแล้วนั่นแหละก็เรียก หาย เรียกว่าหายหายแล้วก็มาซื้อใหม่ก็ต้องมาซื้ออีกซื้อทุกวันน่ะมีสามสิบ ยางลบก้อนละห้าบาทก็มาซื้อทุกวันนะคะครูกวางครูกวางเห็นประจำเลยนะมาซื้อทุกวันเลยครูกวางก็เลยบอกอะไรเมื่อวานมาซื้อยางลบวันนี้มาซื้ออีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็คือนักเรียนไม่เก็บใส่กระเป๋า กระเป๋า อุปกรณ์การเรียนนะคะให้เรียบร้อยหรือกระเป๋าดินสอเนี่ยให้เรียบร้อยนะคะไม่ไม่ไม่เก็บให้มันเรียบร้อยมันเลยหายนะคะดังนั้นใช้แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะแล้วก็อีกอย่างก็คือ เพื่อความสะดวกนะคะที่ครูกวางให้นักเรียนฝึกระเบียบวินัยให้กับตัวเองเนี่ยเพื่อฝึกให้นักเรียนเนี่ยหยิบจับ สิ่งของเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานได้อย่างสะดวก เออ ใช้งานได้อย่างสะดวกนะคะ อ่ะโอเค ภาระงานในวันนี้ <laughs> ภาระงานนะคะ วันนี้มีงานให้ทำนะคะ งานในวันนี้คือไม่ยากเลย ครูกวางให้นักเรียนไปฝึกปฏิบัติจัด ไปฝึกปฏิบัติจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนของนักเรียนเองนะคะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ที่บ้านของเรานี่แหละ นักเรียนมีโต๊ะหนังสืออะไรที่เป็นอุปกรณ์การเรียนของนักเรียนไปจัดเก็บให้เรียบร้อยดูที่ว่าทำได้ไหม แล้ว นักเรียนก็ ถ่ายรูปเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ส่งมาในอัลบั้มวิชาการงานของครูกวางนะคะ โอเค วันนี้ก็ไม่ยากใช่ไหมอ่างานของนักเรียนก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ อันนี้นักเรียนลองไปทำดู นักเรียนทำได้อย่างที่ครูกวางบอกไหมเอ่ย ถ้านักเรียนทำได้ถือว่าเก่งมากเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วก็มาเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ โอเค bye bye take care นะคะ